สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาทำ quest ทำอาหารกลุ่มกันนะ quest event จะเห็นว่ายังไม่ได้ทำนะตรงนี้ทั้ง 2 อันและ 1 อันตรงนี้นะ ทีนี้ให้เราเข้ากระเป๋าดูอาหารที่มันเป็นอาหารกลุ่มนะ จะมีรูปคนเล็กๆ 3 คนนะเป็นกลุ่มกัน ให้เรากดใช้งานเลยนะ เลือกอันไหนก็ได้ทั้งหมดเพื่อนหรือสมาชิก แต่ผมเลือกทั้งหมดไว้เผื่อคนอื่นในกิลด์มากินด้วย เมื่อทำแล้วจะเห็นว่ามีเพิ่มขึ้นมา 1 นะ ส่วนของวันที่ 3 ก็จะเสร็จแล้วเป็น1 quest ทีนี้ ก็กินไปอันนี้ผมกินไว้จะไปทำการตีบอสต่อเนาะ ทีนี้ มาเช็คอีกรอบอันของวันที่5เนี่ยยังไม่เสร็จนะ ของวันที่ 3 เสร็จไปละ ของวันที่5เหลืออีกครั้งหนึ่ง ก็ทำการทำเหมือนเดิมนะ ก็คือไปเลือกที่อาหารที่เป็นอาหารกลุ่ม ก็เลือกมาเหมือนเดิม ก็อยู่ที่ว่า จะให้ใครกินบ้างนะ ผมก็เลือกเนี่ยทั้งหมดเหมือนเดิมนะ พอเช็คที่ quest เนี่ยจะเห็นว่าของวันที่ 5 ก็จะเสร็จละ 2 ครั้ง ก็หวังว่าจะเป็น trick ดีๆ เล็กๆ น้อยๆในการทำ quest นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ